วันนี้จะพาเด็กๆ ไปรับป้าผู้ที่บึงกาฬ ไปเที่ยวบึงกาฬ 1 วัน
บ่ได้ไปรับ ไปค้าง
ค้าง 1 คืน
ความลูกนี่จักสิให้บ่ให้ แต่ว่าแม่นี่ขนของให้อย่างเดียวค่ะ <laughs> โอ้ ทาครีมแล้วเด้อ แต่งตัวแล้วเด้อ
มั่นใจหรือยังคะ
เอาถามอีกเทื่อนึง มั่นใจบ่ มั่นใจ
มั่นใจยังไงยังสั้น
มั่นใจให้คนอื่นมั่นใจนำแน่
มั่นใจว่าสิบ่แอ่วมาแม่นบ่ลูก
มั่นใจไหม พูดเสียงดังฟังชัด
มั่นใจ
เออ
ไปหาใครคะ พูดดัง
ๆ หาป้าผู้
จะไปอะไรนะ ดูแลอะไรนะ
ดูแลน้อง แต่ถ้าน้องดื้อหนูจะต่อยน้อง
อ่ะ ทาแขนบัดนี้ ครีมนะ ทาแขนนะ
หน้าดำ
มาบัดนี้ คิ้วเอาแขนมาเฮ็ดผม
แต่งกระเป๋า
สับนะ วาง
นี่ก่อนไป กินข้าวก่อนบ่ลูก <laughs> ย่านพ่อลุงมาพากินข้าวบ่
ข้าวไข่เจียว เอา หิวบ่หิวก็ยัดซะก่อนล่ะวะ เอาเป่าซะก่อน เป่า เออ เอาเป่าจนลมปราณเบิด นะ ถ้วยข้าวเต็มโบก ไป
เอาบอกพ่อออดซิว่าจะไปไหน
จะไปบึงกาฬ ไปบึงกาฬ
โอ้ จะได้มาส่งคืนบ่
ไผแอ่วมาขึ้น จับยัดใส่รถบัสมาโลดเด้อ โดยเฉพาะหัวหยองๆ นี่ ติดแม่ได้เด้นี่
ไปหาประสบการณ์ใหม่
ผู้เอื้อยนี่ก็หาประสบการณ์อยู่ ผู้น้องนี่ติสิเฮ็ดให้ผู้อื่นได้ประสบการณ์ ไป <laughs> บายบายพ่อหรือยัง ไปแล้วเด้อ
ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็น
ตอนนี้ยังพากันตื่นเต้นอยู่ตอนนี้ ตอนนี้หนูรู้สึกยังไงนะ
หัวใจเต้นตึกตัก หนูจะคิดถึงแม่กับพ่อไหม
ให้เวลาอีก 5 นาที รู้ให้เวลาคิดอีก 5 นาที จะไปหรือไม่ไป
ไป
ไปก็คือคิดถึงมาได้นะ
คิดถึงได้อยู่ แต่ว่ากลับมาหาไม่ได้ 1 คืน
เอา ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไป อีโพนี่งานลูกหิวก็อีโพนี่ ไปขึ้นรถ ก่อนที่มันจะตัดสินใจไม่ไป
อยากให้ไปเหรอ
ใครจะนั่งหน้านั่งหลัง
ไปนั่งหลังทั้งสองนั่นละ
นั่งหน้าคนนึงก็ได้ เด็กๆออกเดินทางได้ ออกัส
ออกัส ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น โอ้โห กำลังจะออกเดินทางค่ะไปครับ
หนูเห็นท้องฟ้าเป็นพญานาค
ถึงแล้วครับผม ตอนนี้ก็อยู่หน้าโรงเรียน บ้านโนนสมบูรณ์ครับ มารอป้าผู้ ป้าผู้เป็นกรรมการสอบวิชาการอยู่แข่งวิชาการอยู่ นี่สลบไปแล้วหนึ่งราย
ไม่ง่วงนอนเหรอจ๊ะ หลับก่อนเพื่อนไม่ง่วงนอน ป้าผู้นอน
ถึงห้องป้าผู้แล้ว
ไวมากเลยลุงวุฒิขับไวมากเลย
ว่าลุงวุฒิขับช้าอยู่ดิ
ไวจนตอนนี้หนูนอนหลับบนรถอะหนูอะรู้สึกแบบ เหมือนจะอ้วกอะแล้วทีนี้หนูไม่กล้าถามลุงวุฒิกลัวลุงวุฒิด่า
แล้วลุงวุฒิว่าแล้วคนตีงบ่อย มันจะวิ่ง
หนูก็แบบลองคุมท้องตัวเองแล้วก็นอนหลับ
เหรอ
ใช่